พี่เจี๊ยบอายุเท่าไหร่ หลายคนอยากรู้มาก
ไม่บอกดีกว่ามั้ยจะดีดีเหรอเดี๋ยวบอกเขาจะบอกว่าหาว่าคนแก่แบบว่าเฮ้ยอะไรวะคนแก่ยังรู้สึกแบบยังทำตัวแบบนี้อีกเหรออะไรเงี้ย ชื่อเจี๊ยบครับทำรายการชื่อ PassionPits ครับทางช่อง Infinite Media ปีนี้ห้าสิบเอ็ดครับ สมัยตอนที่ผมเป็น อายุประมาณยี่สิบกว่านะเราเห็นคนอายุสามสิบเราก็รู้สึกว่าโอ้โหทำไมแก่จังวะแล้วพออายุสามสิบกว่าเราเห็นคนอายุสี่สิบกว่าเราก็รู้สึกว่า แก่แก่วะแล้วตอนสี่สิบกว่าเราบอกโอ้โหอีกแป๊บนึงแม่งเราจะเกษียณแล้วเหรอวะคือมันมันมันจะเป็นความความรู้สึกมันจะแบบมันจะไล่ไล่ step ไปเรื่อยๆอ่ะแต่พอมาถึงเอาเข้าจริงๆอ่ะพอตอนนี้อายุห้าสิบคนรอบๆตัวเราสังคมรอบๆตัวเรามันกลายเป็นแบบเหมือนว่า เราอยู่ในสังคมที่ยังเหมือนเดิมอ่ะแต่น้องๆน้องๆเข้ามาอยู่ในสังคมเดียวกันเหมือนกับว่าเรากลายเป็นผู้ใหญ่
ตอนนี้พี่แก่ยังครับ
แก่ แต่แต่ความรู้สึกเราเราเราไม่อยากจะรู้สึกว่าเราแก่ ผมถึงพยายามที่จะรู้สึกว่าในสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกกับตัวเองเสมอนะผมเป็นคนไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่หมายความว่าพยายามจะอัปเดตในสิ่งที่โลกตอนนี้มันเปลี่ยนอะไรไปละมันมีอะไรก้าวไปถึงขนาดไหนคือผมไม่ใช่แบบว่าอยู่นิ่งๆคือยังยังเป็นคนจะชอบดูแบบเฮ้ยสมัยนี้เพลงสมัยนี้เป็นยังไงโดยเฉพาะเรื่องเพลงเนี่ยผมจะเป็นคนที่แบบว่าเราจะฟังเพลงตลอดเคยได้ยินคำว่าแก่กะโหลกกะลาไหม คือผมผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเป็นคนแก่แบบกะโหลกกะลาคือหายใจทิ้งไปวันๆหรือแบบแก่แบบเป็นคนแก่ที่แบบไม่ใส่ใจตัวเองไม่ดูแลตัวเองหรือ ไม่สนใจอะไรแล้วในชีวิตนี้อะไรเงี้ยกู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 พอแล้วกับชีวิตนี้แต่ซึ่งจริงๆแล้วเราเราไม่อยากรู้สึกอย่างนั้นเลย มันมีไลฟ์สไตล์ที่เป็นแบบที่เราเป็นของเราแบบเนี้ยมานานละตั้งแต่เด็กๆชอบของเล่นชอบมอเตอร์ไซค์ชอบรถยนต์ชอบนาฬิกาชอบเครื่องเสียงชอบสะสมแผ่นเสียงอะไรเงี้ยคือจริงๆการเริ่มต้นชีวิตกับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมฮะของผมเองเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่น่าจะตอนมัธยมมั้งเออสมัยนั้นเพื่อนๆเริ่มเริ่มเริ่มขี่เวสป้ากันเริ่มหาเวสป้ามาขี่กันเวสป้าตัวเก่าเนาะวินเทจเวสป้าเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เท่ดีเว้ยอะไรเงี้ยเราก็เลยลองไปหามาดูบ้างซึ่งตอนนั้นก็มองอยู่สอง สองยี่ห้อแหละก็คือมีเวสป้ากับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งสมัยก่อน บี เอ็ม ดับเบิลยู ราคามันไม่แพงขนาดนี้อะไรเงี้ยรถมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู แบบสองสูบอะไรเงี้ยตอนนั้นมันก็หลักหมื่นอะย้อนกลับไปน่าจะมีประมาณ <laughs> สามสิบกว่าปีแล้วมั้ง คือถ้าถามว่าเปลี่ยนไปไหมสำหรับผมเองอะสมัยตอนวัยรุ่นแน่นอนวัยรุ่นเราก็ชอบความเร็วถูกป่ะเวลาเราขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็จะไม่ค่อยสนใจความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากขี่เร็วเราสนุกกับการขี่รถเร็วพออายุเยอะขึ้นความคิดมันเปลี่ยนจากจากที่เราเมื่อก่อนเราจะชอบรถที่มันแบบรถแรงๆรถเท่ๆรถแบบเฉียวๆหน่อยพอโตขึ้นมาเราก็จะเอ้ยหันมามองรถคลาสสิกรถที่มันแบบเป็นรถคลาสสิกดีกว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เก่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเหมาะกับเรามากกว่าคือไม่ไม่จำเป็นต้องขี่เร็วแต่ขี่ไปแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราได้แบบเราได้สัมผัสกับกับความรู้สึกแบบรถเก่าหรือสัมผัสกับอะไรที่มันเป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆเพราะจริงๆแล้วผมอย่างหนึ่งคือว่าจะว่าไปผมอาจจะเรียกว่าเป็นคนแก่ที่ยังชอบแต่งตัวอยู่มั้งฉะนั้นเนี่ยไลฟ์สไตล์ของผมมันก็เลยจะกลายเป็นว่าเวลาเราขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็ยังชอบแต่งตัวที่จะแบบให้เหมาะกับมอเตอร์ไซค์ที่เราขี่คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยสำหรับผมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยมันคือ part หนึ่งของชีวิตผมอยู่แล้วคือมันเป็น part ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะมันเป็นอะไรที่มันเป็นอีกโลกหนึ่งอะสำหรับเรานะคือมันเป็นอีกโลกหนึ่งที่บางคนอาจจะไม่เห็นภาพผมขี่มอเตอร์ไซค์เลยแต่บางคนอาจจะเห็นภาพผมกับมอเตอร์ไซค์แบบชัดเจนมากอะไรเงี้ยเพราะว่าหลายๆคนรู้จักผมจากการที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์แต่สำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่าการขี่มอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยมันไม่ใช่การที่จะทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงหรือทำให้คนรู้จักผมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราเหมาะกับมอเตอร์ไซค์คันคันนั้นผมอยากขี่คันคันนั้นรถคันนั้นก็เหมาะกับผมอยู่แล้ว จริงๆจะบอกว่าหลายๆคน ไม่เคยทราบเลย ว่าจริงๆแล้วอาชีพผมทำอะไรเออผมเป็นผมเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินฮะของบริษัทการบินไทยทำงานมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้ว ยี่สิบหก ปี ซึ่งก็ยังบินอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังบินอยู่ครับ อีก hobby หนึ่งอ่ะที่ชอบมากๆคือการขี่มอเตอร์ไซค์
แปดแปดศูนย์คาเฟ่เป็นเจ้าของร้าน
ใช่ครับ ก็เป็นหนึ่งใน founder ของ แปดศูนย์แปดศูนย์ Cafe ครับ
แล้วตอนนี้อะครับทำอะไรอยู่
ตอนนี้ผมปีห้าสิบกว่าใช่ไหมผมก็จะกำลังเริ่มเริ่มจะเกษียณละผมก็เลยเริ่มจะมองหาธุรกิจอะไรบางอย่างที่มันจะต่อยอดให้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 ผมรู้สึกว่าหลังจากที่ผมเกษียณผมยังมีอะไรทำอยู่ แล้วตอนนี้ก็ค้นพบอะไรบางอย่างซึ่งตอนนี้ผมมาทำพื้นที่พื้นที่หนึ่งชื่อ Smith Motor Company ครับทำกับเพื่อนๆทำกับพี่สันทำกับ กบ แล้วก็ในนั้นเนี่ยมันก็จะมี สตูดิโอซึ่งเป็นสตูดิโอที่สามารถจะปรับเปลี่ยน จากการถ่ายหนังจัดคอนเสิร์ตได้ Art Exhibition ได้
ชื่ออะไรนะ
Unformat ครับ ถ้าให้ต้องเลือกระหว่างมอเตอร์ไซค์กับเสื้อผ้า ผมไม่เลือกเลยทั้งสองอย่าง อายุต่อให้อายุหกสิบหรือเจ็ดสิบผมก็ยังมีมอเตอร์ไซค์อยู่อย่างน้อยผมก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันนึงเพื่อที่จะให้แบบมันมันยังตอบโจทย์ชีวิตผมในความรู้สึกผมอยู่อ่ะจะว่าไปตอนนี้การขี่มอเตอร์ไซค์ของผมมันก็คือว่าหนึ่งตอนนี้ผมทำรายการถูกไหมฮะมันเป็นรายการที่เกี่ยวกับ passion ของผู้ชายมันก็เลยทำให้ผมต้องกลับมาแบบว่าเฮ้ยให้มันเหมือนแบบเรามีภาพที่เรายังยังมีมีภาพของเราที่ยังอยู่กับมอเตอร์ไซค์อยู่อะถ้าถามผมตอนนี้มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสิ่งไม่ที่ไม่สำคัญสำหรับผมมันก็ยังเป็นสิ่งที่ผมชอบยังเป็นสิ่งที่ผมรักอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมผมกลับมาย้อนกลับมาแล้วเนี่ยมานั่งคิดประมวลผลแล้วทั้งหมดเนี่ยผมกลับรู้สึกว่า สิ่งที่มันเราน่าจะหันกลับมาดูที่สุดก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของนอกกาย passion มีแล้วก็ไม่ควรจะให้มันหมด passion ควรจะมี passion ต่อๆไป